จากเราได้รับการส่งเสริมจากรัฐบาลเนาะ เพราะว่าข้อแรกเลยเรานำเข้า เชื้อเพลิงฟอสซิลจากต่างประเทศเป็นจำนวนมากนะครับ รัฐบาลก็จะการลดปริมาณการนำเข้าเชื้อเพลิงให้ให้ให้น้อยกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะสร้างพลังงานด้วย สิ่งที่มีอยู่ในประเทศก็น่าจะเป็น renewable เป็นการตอบโจทย์ของรัฐบาลได้นะครับภาวะ ก๊าซเรือนกระจกนะครับหรือภาวะโลกร้อนนะครับ ก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่ได้คือได้รับผลดี จากเศรษฐกิจฐานรากที่ชาวบ้านจะ ได้รับความมั่นคง ทางเศรษฐกิจเมื่อปลูกอะไรแล้วมีคนรับซื้อประกันราคานะครับทำให้เขามีรายได้มีความยั่งยืนอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องโยกย้ายถิ่นฐานนะครับ